สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะครับ เป็นพานท้ายไม้สักเคลือบสีมะเกลือนะครับ เป็นด้ามสั้นต่อท้ายพับ ใส่ชุด cz สี่ห้าห้า นะครับ เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่ครับ cz สี่ห้าห้า นะครับ พร้อมแกะลายกันลื่นหน้าหลัง ตอนนี้ลูกค้ารับเป็นครอบไกอาลูด้วยนะครับ สีดำ เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่เลยนะครับ ครอบไก ท้ายพับ ทรงหลังแข็งนะครับ ท้ายพับก็มีให้เลือกหลายทรงนะครับ แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ รับทำทรงตามสั่งครับ มีทรงให้เลือกเยอะมากนะครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้ครับ ท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับ กดลิงก์แล้วทักเข้ามาได้เลยนะครับ ราคาไม่แพงครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.